สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สาทาโร่หรือสาไพ่ยิปซีนะคะสำหรับคลิปนี้สาก็จะมาทำนายดวงนะคะ หรืออ่านไพ่ทำนายดวงนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิกนะคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกาถึง 15 ธันวาคมนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2565 นะคะ เราก็มาดูกันว่า ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการทำนายดวงนี้ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเป็นดวงโดยรวมโดยกว้าง อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็หยิบให้แทนชาวราศีพิจิกนะคะ 10 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 อีกใบหนึ่งค่ะ 10 โอเค ราศีพิจิกนะคะ ราศีพิจิก เดี๋ยวมาดูกันเลยไพ่ใบแรก ว้าว The Sun The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับไพ่คุณสวยมาก Wheel of Fortune ค่ะ เป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณช่วงนี้ดีมากนะคะ ชาวราศีพิจิกนะ ในช่วงเดือนเมษายนนะจังหวะชีวิตของคุณดีมากนะคะ คุณในไพ่10 ดาบมาอยู่ตรงนี้ แต่ให้ระวังบางสิ่งบางอย่าง มันมีสิ่งที่ดีและก็มันมีสิ่งที่ต้องระวังเนาะ ระวังโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังนะคะ 3ถ้วยค่ะ เป็นเดือนที่ดีของคุณมาก 6ไม้เท้า 4ดาบ ไพ่ดาบอยู่ข้างบนนะคะ 1เหรียญ ว้า ไพ่พระขึ้นมาด้วยนะคะ ไพ่พระ ขึ้นมา Page of Wands นะคะ เด็กถือ ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Cup ค่ะ อาจจะเห็นว่าไพ่คุณสวยมากๆนะคะ ไพ่สวยมากยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ The Sun The Sun กับ Wheel of Fortune แสดงว่ากงล้อแห่งโชคชะตาหรือโชคชะตาชีวิตของคุณในช่วงนี้นะ เหมือนฟ้าเปิดอะ เหมือนฟ้าเปิด เหมือน มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นอะเห็นไพ่คู่ไหมคะ ไพ่ The Sun ไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่มีความสุขความสำเร็จ คือสิ่งดีๆอะกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณนะช่วงนี้นะคะ ใครที่ตกงานจะได้งาน ใครที่ มีงานแล้วจะดียิ่งขึ้น ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครที่ค้าขายดีมีกำไรนะคะ แล้วก็คุณได้เฉลิมฉลองมีความสุขนะคะ โดยความสำเร็จของงานของการที่คุณทำ ต่อให้ความสำเร็จของงานของคุณมาช้าหรืออะไร แต่มันก็คือความสำเร็จนะคะ แต่ว่าให้สิ่งที่ต้องระวังนะคะ 1 ระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ราศีพิจิกให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วย เพราะมีไพ่ทั้ง4ดาบ10ดาบ 2อาจจะมีปัญหา ในเรื่องของ คนที่เข้ามาหาคุณนะคะบางคนเข้ามานะ ไม่หวังดีโดนแทงข้างหลังโดนหักหลังโดนโกงอะไรพวกนี้ได้นะคะขอให้คุณนิ่งใจเย็นๆนะคะใช้สติเขาบอกว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะไม่ใช่แบบ เงินมันไม่ได้มาจากแบบ จะได้มาจากมือพระเจ้าอย่างเดียวแค่ถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะไม่ใช่แบบพอหมอดูบอกว่า หรือว่า พอบอกว่าไพ่ออกมาอย่างนี้ไพ่คุณดีมากเลยนะชีวิตชะตาช่วงนี้คุณดี ดีทุกสิ่งอย่างเลย แต่ไม่ทำอะไรมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเนาะไม่ใช่นอนอยู่บ้านเฉยๆแล้วจะมีอะไรเข้ามาฉะนั้นจะต้องแบบ มันก็จะต้องมี สิ่งที่ได้มามันไม่ได้มาโดยแบบพระเจ้ายื่นมาให้ แต่อาจจะด้วยน้ำพักน้ำแรงสิ่งที่คุณลงแรงลงทุนลงแรงไปนะคะ ไพ่พระก็เลยขึ้นมาไพ่ Hierophant ขึ้นมาไพ่พระเลยบอกขึ้นมาบอกเตือนสติคุณว่าอย่าหลงระเริง กับสิ่งที่ เป็นอยู่ณตอนนี้ บางคนชีวิตช่วงนี้ดีมาก happy happy ทุกสิ่งอย่างไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเรื่องอะไรตั้งแล้วแต่ มีความสุขมากบอก ไพ่พระขึ้นมาบอกว่าอย่าหลงระเริง อย่าหลงระเริงกับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะให้ คิดซะว่า บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพื่อ ให้เราได้เรียนรู้เป็นประสบการณ์นะคะ เป็นประสบการณ์และที่สำคัญนะคะคุณอย่ามองในด้านมุมเดียวหรือด้านเดียว นะคะมันอาจจะมีมุมอื่นๆที่คุณยังไม่มองไม่เห็นนะคะไพ่สรุป Queen of Cups คือ ยังมองไม่เห็นในมุมของคนอื่นอ่ะ โอเคมาดูในเรื่องของการงานค่ะ ไพ่สวยนะ ไพ่ช่วงเดือนเมษายนนะสวย ต้นเดือนเรื่องของการงานเดี๋ยวเปิดไพ่เพิ่มให้ การงานนะเดี๋ยวไพ่ใบเดิม Six of Wands คุณจะประสบความสำเร็จหรือว่าคุณมีความในเรื่องงานถือว่า งานของคุณประสบความสำเร็จ มากแล้วก็แต่เรื่องความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องติดขัดนะคะ มีไพ่แฮงแมนคือ ดึงคุณไว้อยู่นะคะมันก็ไม่ได้แบบประสบความสำเร็จโดยที่แบบ ผ่านฉลุยทุกอย่างนะคะบางสิ่งบางอย่างปัญหาและอุปสรรคมันก็ยังมีอยู่ให้คุณต้องแก้ไข นะคะให้คุณต้องจัดการนะคะ ไม่ใช่แบบว่า คุณประสบความสำเร็จในเรื่องงานนะแต่ไม่มีปัญหาเลยไม่ใช่มันก็จะมีปัญหาเข้ามาแต่คุณสามารถแก้ปัญหาได้ไหมได้นะคะในเรื่องของการงานนะ โอเคการงานคุณดีค่ะ เนาะ มาดูในเรื่องของการเงินหน่อย การเงินนะคะ การเงิน การเงินคุณดี อ้าว การเงินคุณดีมาก ดีตรงไหนคะ คุณมีเงินเข้ามือนะคะ ช่วงนี้คุณมีเงินเข้ามือ มีเงินเข้ามา มีเงินให้บริหารจัดการ มีเงินให้ไปใช้จ่าย ค้าขายดี มีกำไร ถ้าใครที่ค้าขายนะคะ จะมีเงินเข้ามา เล็กๆน้อยๆ หรืออาจจะมีเงินค้าขายดี มีกำไร แล้วก็ คุณก็เหมือนว่าพอมีเงินแล้วเหมือนอยากได้โน้นนี่นั้นนะคะ มีโปรเจกต์ในหัว มีโครงการ มีสิ่งที่อยากได้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ แสดงว่าการเงินช่วงนี้คล่องมือนะคะ การเงินแล้วมาดูโชคลาภกันหน่อย แต่ไพ่ที่เห็นโชคลาภนะ มีไพ่ทั้ง Wheel Fortune The Sun ไพ่3ถ้วย คิดว่าคุณน่าจะโชคดี ด้านโชคลาภนะ โชคลาภต้นเดือนนี้แหละนะคะ เสี่ยงโชคนะ บอกว่า โอเค โอ้ ไพ่ขึ้นมา ไพ่ด้านโชคลาภนะคะ บอกว่าถ้าจำนี่เสี่ยงโชคหรืออะไรอะ ดูตามนี้ อย่าไปเสี่ยงเยอะนะคะ ไม่ใช่หมอว่าหมอว่ามีโชค มีอาจจะมีโชคลาภ โชคลาภก็เสี่ยงกันใหญ่เลย ถ้าอยากมีโชค ถ้าอยากเสี่ยงโชคนะคะ ลองซื้อนะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ แต่อย่าเยอะนะ ซื้อเพื่อความสนุกสนุกก็ได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งโชคลาภอาจจะมาจากความฝันของคุณนะคะ แต่ว่าหมอว่าโชคลาภก็ไม่ได้ว่าจะมีทุกคนนะคะ บางคนนะคะ สิ่งที่ทำในอดีต ที่ผ่านมาถ้าทำดี สิ่งผลดีผลบุญก็จะตอบแทนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าใครที่แบบก่อนหน้านี้ไม่เคยทำบุญไม่เคยอะไรเลย จะหวังเรื่องโชคลาภก็ยากอยู่นะคะ ฉะนั้นก็คือบอกว่าต้องมีสตินะ อย่าแบบว่าพอบอกว่ามีโชคลาภเอาใหญ่เลย <laughs> มาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพเท่าที่เห็นนะ ให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยเลย นะ จริงๆ เรื่องเจ็บป่วย นะ <coughs> เห็นไหมคะ สุขภาพให้ระวังเรื่องเจ็บป่วยนะคะ เรื่องเจ็บป่วยของคุณนะคะ แต่ก็ไม่เยอะหรอก นิดนึงนะคะ แต่ให้ดูแลสุขภาพของตัวเองหน่อยนะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีนะคะ นะ มันใส่แมสแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ อ่ะ มาดูเรื่องความรักกันหน่อย ความรักของคนโสด ความรักของคนโสดนะ ขออนุญาตเปิดไพ่นี้ละ เปิดไพ่นี้ต่อละกัน ขออีกใบหนึ่ง คนโสดเหรอ คนโสดบอกว่าช่วงนี้คุณไม่ค่อยสมหวังในเรื่องของความรักหรอก คุณอยู่กับเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ คนโสดเหมือนกับว่า คุณมองเรื่องเงินมากกว่าที่จะมองเรื่องของคนรักความรักอะไรพวกนี้นะคะ ในชาวราศี พิจิกนะคะ คุณมองเรื่องของการเงินมากกว่านะ ช่วงนี้รักใครก็ไม่ค่อยสมหวังคนโสด อยู่แบบโสดไปก่อนนะคะ ชาวราศีพิจิก อ้าว มาดู ในส่วนของคนมีคนคุย เป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคนคุยนะคะ บอกว่า คนที่มีคนคุย เกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณเหมือนแบบว่า คุณก็เหมือนคนคุยทั่วไปอะ คุยไหมคุยนะคะ แต่คุณก็มีความ balance ในตัวคุณ คือคุยเฉยๆอะ เพราะยิ่งคุยบางทียิ่งปวดหัว ยิ่งคิดหนัก ยิ่งเครียด แต่ถามว่าอารมณ์ความรู้สึกคุณเหมือน ก็เต็มที่กับเขานะ เต็มที่กับเขานะ แต่เหมือนกับว่าคุณยัง กักกักอยู่อะไรไม่รู้ อ่ะ คนคุยก็คุยต่อไป ถ้าคุยแล้วแค่ คุยแล้วมีความสุข มีความสนุกอะไรก็ว่ากันไป คนมีคู่ค่ะ คนมีคู่เหรอ เอออะ คนมีคู่ คนมีคู่นะ บางทีบางสิ่งบางอย่างมันเป็นกรรมเก่า หรืออะไรเก่าที่ทำให้คุณมาอยู่ด้วยกันนะเจอกันอะไรเงี้ย ปัญหาบางอย่างอย่าเอา บางอย่างเนี่ยนิ่งไว้บ้างนะคะ นิ่งๆนะคะ ไม่ต้อง ไปคุยกันเยอะ พูดกันเยอะ คุยกันเยอะ เหมือนทะเลาะกัน ก็นิ่งๆ ส่วนมากก็จะโฟกัสไปที่เรื่องงานมากกว่านะคะ คนมีคู่ไม่ค่อยโฟกัสเรื่องคู่เท่าไหร่ จะโฟกัสไปที่เรื่องงานนะคะ เอามาดูกัน ชาวราศีพิจิก ไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร บ้าง ไพ่บอกว่า ขอหนึ่งใบค่ะ ไพ่บอกว่า Messenger of Thoughts นะคะ หลักใหญ่ๆของคุณก็คือเขาบอกว่า สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณทำอะ โปรเจกต์ที่คุณคิดน่ะ มันสร้างความตื่นเต้นให้กับคุณณตอนนี้เหมือนบางสิ่งบางอย่างมันทำให้คุณตื่นเต้นเขาบอกว่าให้คุณเรียนรู้ก่อน ที่จะ move on ไปข้างหน้า นะคะ บางสิ่งบางอย่างมันต้องมีการเรียนรู้ มีการเปลี่ยนแปลง มีการวางแผน ทบทวนนะคะ ทบทวน มีใครบางคนเข้ามารักคุณ มาให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องเรียนรู้และก็แชร์ความรู้กันนะคะ แชร์บางสิ่งบางอย่างด้วยกันนะคะ นะ จะต้องมีคนบางคนแหละ <laughs> เข้ามา อันนี้ไพ่อยากแนะนำเรื่องอะไร เรื่องการคิดเหรอ เรื่องความคิด เรื่องการส่งออกความคิดนะคะ มันต้องมีการวางแผน มีการทบทวนก่อนที่จะทำอะไรนะคะ คิดและวางแผนให้ดี ค่อยลงมือทำ ขออีกใบหนึ่งสิ <laughs> ไพ่บอกว่า Guardian of Emotion นะ ในสถานการณ์อย่างนี้ อารมณ์ความรู้สึกของคุณน่ะ เขาบอกว่าให้ดูเรื่องอารมณ์ความรู้สึกของคุณนะคะ มันจะช่วยให้คุณบางสิ่งบางอย่างจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณได้รับคำแนะนำนั้น แล้วก็ เปลี่ยนตัวเองนะ เปลี่ยนตัวเอง เปลี่ยนตัวเอง แต่ก็เปลี่ยนตัวข้างในตัวเองนั่นแหละนะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ชาวราศีพิจิกโชคดีมีความสุข พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ